อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้นะคะวันจันทร์นะคะที่ 9 สิงหาคมนะคะ นักเรียนชั้นป .2 นะคะ ก็จะเรียนวิชาอะกออิดนะคะ ก่อนเริ่มเรียนให้นักเรียนอ่านดุอาด้วยนะคะร็อบบิชเราะห์ลีซอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกอฮูกอลีร็อบบิซิดนีอิลมะวะรซุกนีฟะฮมะอามีน วิชาอะกออิดวันนี้นะคะ เราจะขึ้นบทใหม่คือบทที่ 4 นะคะ บทที่ 4 อัลลอฮฺตาลาผู้ทรงให้ความคุ้มครองนะคะ แต่ก่อนที่จะขึ้นบทใหม่นะคะ นักเรียนไปทวนคำศัพท์ตั้งแต่บทที่ 1 ก่อนนะคะ บทที่ 1 นะคะ อัลคอลิกูนะคะอัลลอฮฺตาลาผู้ทรงสร้างนะคะ บทที่ 2 นะคะอัลรอซากนะคะ หรือว่าอัลรอซากูนะคะอัลลอฮ์ผู้ทรงประทานปัจจัยยังชีพนะคะ บทที่ 3 ค่ะ อันนาซิรูนะคะ อันนาซิรูหรือว่าอันนาซิรนะคะอัลลอฮ์ตาลาผู้ทรงให้ความช่วยเหลือนะคะ ต่อมาบทที่ 4 วันนี้ค่ะอัลลอฮ์ตาลาผู้ทรงให้ความคุ้มครองนะคะมาดูคำศัพท์เลยค่ะ อัลฮาฟิซูนะคะอัลฮาฟิซูนะคะอัลฮาฟิซูอัลลอฮ์ผู้ทรงให้ความคุ้มครองนะคะอัลฮาฟิซูอัลลอฮ์ผู้ทรงให้ความคุ้มครองนะคะนักเรียนก็ท่องจำคำภาษาอาหรับแล้วก็ความหมายนะคะอัลฮาฟิซูนะคะอัลลอฮ์ผู้ทรงให้ความคุ้มครองนะคะ ต่อมามาดูสาระสำคัญใจความสำคัญของเรื่องนี้นะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมอยู่ในหนังสือหน้าที่ 32 นะคะ หน้าที่ 32 อัลลอฮ์ตาลานะคะ ทรงเป็นผู้ให้ความคุ้มครองที่ดีที่สุด อัลลอฮ์ตาลาทรงปกป้องท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามนะคะ เมื่อท่านถูกโยนลงในบ่อน้ำ วันหนึ่งขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังพักผ่อนอยู่ ศัตรูผู้หนึ่งเงื้อดาบขึ้น จะทำร้ายพลางกล่าวว่าตอบข้าสิใครจะปกป้องเจ้าให้พ้นจากดาบของข้าได้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่า อัลลอฮ์ นะคะอัลลอฮ์ ทันใดนั้นเองดาบในมือของศัตรูก็ร่วงหล่นลงทันทีนะคะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงหยิบดาบนั้นขึ้นมาแล้วถามกลับไปว่า ทีนี้ใครเล่าจะช่วยเจ้า เขาผู้นี้ก็คือศัตรูนะคะเขาร้องขอความเมตตาจากท่านนบีนะคะและท่านนบีก็ได้ยกโทษให้แก่เขาบันทึกโดยบุคอรีและมุสลิมนะคะเป็นเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่ ท่านนบีนะคะได้ กลับจากทำสงครามนะคะแล้วก็พักอยู่ที่ใต้ต้นไม้นะคะศัตรูผ่านมาเห็นก็เลยจะใช้โอกาสนี้นะคะกำจัดท่านนบีใช่ไหมคะเขาก็เลยหยิบดาบนะคะไปจี้ที่ท่านนบีแล้วก็บอกท่านนบีว่าใครที่จะปกป้องเจ้าได้ณตอนนี้นะคะท่านนบีก็บอกว่าอัลลอฮ์นะคะ ทันทีที่ศัตรูได้ยินก็ดาบของเขาก็หลุดร่วงหล่นออกจากมือนะคะท่านนบีก็เลยหยิบดาบอันนั้นขึ้นมานะคะ แล้วก็ถามกลับไปว่าทีนี้บอกข้าซิว่าใครเล่าจะช่วยเจ้าได้นะคะ ศัตรูผู้นั้นก็บอก ร้องขอความเมตตาจากท่านนบีนะคะท่านนบีเท่านั้นที่จะช่วยเหลือเขานะคะท่านนบีก็เลยยกโทษให้แก่เขา เมื่ออัลเลาะห์ตาลานะคะทรงปกป้องเราแล้วนะคะศัตรูที่เข้มแข็งที่สุดและอาวุธที่ทรงพลังที่สุดนะคะก็ไม่สามารถทำอันตรายเราได้นะคะ ถ้าเราเป็นผู้ที่อัลเลาะห์จะทรงปกป้องเรานะคะ อาวุธหรือ คืออาวุธหรือว่า ศัตรูที่เข้มแข็งเนี่ยก็จะไม่สามารถทำอะไรเราได้นะคะถ้าเราเป็นผู้ที่อัลเลาะห์ทำไมคะทรงปกป้องเรานะคะเราจะทรงปกป้องเราทุกคนนะคะเนี่ยเขาในนี้เขาก็ยกตัวอย่างเรื่องของท่านนบียูซุฟเรื่องของท่านนบีมุฮัมมัดใช่ไหมคะและอีกหลายๆเหตุการณ์นะคะอย่างท่านนบียูซุฟอัลเลาะห์ก็ทรงปกป้องยังไงคะนักเรียนจำได้ไหมที่เรียนตอนป.1 นะคะท่านนบีถูกพี่น้องทำไมคะโยนลงไปในบ่อน้ำใช่ไหมคะ อัลเลาะห์ก็ทรงปกป้องท่านนบียูซุฟโดยทำไมคะให้กองคาราวานสินค้าทำไมคะผ่านมาเห็นใช่ไหมคะแล้วก็ช่วยเหลือท่านนบียูซุฟขึ้นจากบ่อน้ำนั้นอัลเลาะห์ส่งผู้ที่ อัลเลาะห์เป็นผู้ช่วยเหลือโดยการส่งคนมาช่วยเหลือท่านนบียูซุฟนะคะ ต่อมา เรื่องราวสอนใจนะคะอัลเลาะห์ตาลาทรงอยู่กับเรานะคะ อยู่ในหนังสือหน้าที่32เช่นกันนะคะเรื่องราวสอนใจนะคะอัลเลาะห์ตาลาทรงอยู่กับเรานะคะ นักเรียนฟังเรื่องนะคะแล้วก็นึกตามคุณครูนะคะว่าเกี่ยวข้องกับคำว่าอัลฮาฟิซูนะคะอัลเลาะห์ผู้ทรงให้ความคุ้มครองอย่างไรนะคะ ในช่วงที่ชาวมักกะนะคะได้ติดตามนะคะไล่ล่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะหลังจากที่ท่านออกจากเมืองมักกะไปยังมะดีนะห์แล้วนะคะ ก็คือท่านนบีเนี่ยถูกไล่ล่าถูกชาวมักกะเนี่ยไล่ล่านะคะท่านนบีก็เลยอพยพไปอยู่มะดีนะห์ ชายฉกรรจ์จำนวนมากนะคะก็ถูกส่งไปเฝ้าดูทุกเส้นทางเลยนะคะหัวหน้าในมักกะเนี่ยส่งผู้ชายนะคะชายฉกรรจ์เนี่ยไปอยู่ทุกที่เลยนะคะตามเส้นทางนะคะเพื่อที่ให้ไปเฝ้าดูว่าท่านนบีนะจะไปทางไหนนะคะและผู้ใดที่จับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นะคะเขาจะได้อูฐ100ตัวเป็นรางวัล อันนี้หัวหน้าชาวมักกะประกาศรางวัลตามจับนะคะใครจับท่านนบีได้เอาอูฐไปเลย100ตัวนะคะเป็นรางวัล ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ และก็ท่านอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะคะ ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำซูร ท่านนบีไปกับท่านอบูบักรนะคะ คนสนิทนะคะ ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำซูรนะคะ ถ้ำซูรเป็นที่ซ่อนตัวนะคะ ในช่วงที่ท่านนบีอพยพจากมักกะฮ์ไปมะดีนะห์นะคะ มีผู้ไล่ล่ากลุ่มหนึ่งนะคะ ตามมาจนถึงปากถ้ำนี้แล้วนะคะ พวกเขาเนี่ยเข้ามาใกล้ท่านนบีกับท่านอบูบักรเนี่ยนะคะ ใกล้ถึงขนาดที่ว่าผู้ที่อยู่ในถ้ำเนี่ยสามารถได้ยินเสียงของพวกเขานะคะ ก็คือท่านนบีกับท่านอบูบักรอยู่ในถ้ำนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงนะคะ ท่านอบูบักรเนี่ยก็กังวลใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ท่านก็พูดขึ้นว่า โอ้ศาสนทูตของอัลลอฮ์ศัตรูจะเห็นเราแล้วนะคะ ท่านนบีนะคะก็ยังคงสงบนิ่งนะคะ แล้วก็ตอบท่านอบูบักรกลับไปว่าไงคะ อย่ากังวลเลย แท้จริงแล้วอัลลอฮ์ตาลาทรงอยู่กับเรานะคะ อินนัลลอฮะมะอานานะคะ อันนี้คือท่านนบีตอบกับท่านอบูบักรไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ท่านก็ได้ยินเสียงคนข้างนอกนะคะ พูดว่าไม่มีผู้ใดเข้าไปในถ้ำนี้หรอก ดูใยแมงมุมที่ปากถ้ำสิ นะคะ ที่ปากถ้ำนะคะ มันไม่มีร่องรอยของการมีคนเข้าไปนะคะ เป็นใยแมงมุมนะคะ ปิดปากถ้ำนะคะ และไม่มีร่องรอยของการเข้าไปนะคะ ผู้ไล่ล่าที่มาอยู่ตรงนั้นนะคะ เขาก็เลยปล่อยไปนะคะ แล้วก็ออกไปจากบริเวณถ้ำนั้นนะคะ อัลลอฮฺตาลาก็ทรงคุ้มครองท่านนบี แล้วก็ท่านอบูบักรเห็นไหมคะ เนี่ย อัลลอฮฺตาลาทรงอยู่กับเรา อัลลอฮฺตาลาคือผู้ทรงคุ้มครองใช่ไหมคะ ผู้ทรงให้ความคุ้มครอง คุ้มครองท่านนบีกับท่านอบูบักรยังไงคะ ให้ใยแมงมุมทำไมคะ ปิดปากถ้ำเหมือนว่าไม่มีคนอยู่ในถ้ำนี้นะคะ และท่านนบีก็ปลอบใจท่านอบูบักรว่าไงคะ อินนัลลอฮะมะอานานะคะ ลาตะฮซัน อินนัลลอฮะมะอานานะคะ อย่าเสียใจเลยนะคะ แท้จริงอัลลอฮฺตาลาทรงอยู่กับเรา ถ้าเรายึดมั่นนะคะ เชื่อมั่นนะคะ ว่าอัลลอฮฺตาลาทรงอยู่กับเรา อัลลอฮฺตาลาคือผู้ที่ทรงคุ้มครองเรานะคะ อัลลอฮฺตาลาก็จะทรงช่วยเหลือเรานะคะ แต่เราต้องยึดมั่นนะคะ ต้องเชื่อ ต้องศรัทธาในอัลลอฮ์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ก็เรียนแค่ใจความสำคัญของเรื่องกับเรื่องราวสอนใจแค่สองอย่างนะคะ นักเรียนอ่าน ไปดูมอบหมายงานนะคะ นักเรียนอ่านนะคะ หน้าที่ 32 กับ 33 มันจะเป็นใจความสำคัญนะคะ กับเรื่องอันนี้นะคะ ใครที่ฟังคุณครูเล่าแล้วเข้าใจแล้ว คุณครูให้ทำการบ้านโดยการไปเล่าให้ผู้ปกครองฟังนะคะ แต่ถ้าใครฟังคุณครูนูดีนแล้วยังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนก็เอาหนังสือนะคะ งานของนักเรียนคือไปอ่านให้ผู้ปกครองฟังนะคะ 32 กับ 33 นะคะ และให้นักเรียนทำกิจกรรมหน้าที่ 37 เป็นกิจกรรมระบายสีนะคะ กิจกรรมระบายสีคำว่าอัลฮาฟิซูนะคะ อัลลอฮ์ผู้ทรงให้ความคุ้มครองนะคะ วันนี้นะคะ วิชาอะกออิดของคุณครูนะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ คุณครูขอมาอัพไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์